รอบนี้รอบปล่อยงูนะจ๊ะสาวๆ มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งของดีเด้อ ด้านหน้า ด้านซ้ายด้านขวา รอบนี้มีของดีมาโชว์ นี่คือสี่สาวงามจากมักเด้าการ์ตูนโชว์ โชว์โชว์ วู้ เนี่ย ยังไม่หมดยังไม่พอ อันนี้ดากนะจ๊ะดากจ้าดาก อันนี้อีงางร้อยฟ้า เป็นตะมั่นหัวงามบอเบิ่งเอา อันนี้บริหาร เอาสองคนเนี่ยก็สร้างสู่เขาเดี๋ยวบัดนี้ ยังไม่หมดยังไม่พอ อันนี้ท่ายอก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  อาเฮ็ดคือเขาทำไมสองคนน่ะ อันนี้งูเหลือมเลื่อยกินไก่ เลื่อยไปเลื่อยไป เอ้ยพวก โอ้ย ผู้เบิ่งนุ่มกับเบิ่งคักเบิ่งแอ สองคนนั่นสู่เขาเด้อสู่เขาเด้อ เนี่ย ท่านี่ท่าอย่างเนาะ ใหญ่บ่แม่ใหญ่บ่สัตว์บ่ ของแท้แท้ได้เนี่ย อันนั้นเป็นหยังคือสั่นแฮงแท้ เออ อ่ะ ปรบมือสวดๆ ให้หางเครื่องนะครับ
โอ้ย มาเป็นตาออนซอนแท้
ออนซอนอยู่ครับคุณโนด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ ป้าทองจ๋า แจ่วขมๆ ยังอยู่บ่ป้า
เฮ็ดหยังคุณโนด
ว่าสิย่างพวงนมอีนี่นะ ประจำ
ว้าย ถ้าเป็นตาแซ่บแท้ ให้ข่อยบายนำแน่ <laughs> ก็ไปไวแท้ ข่อยบายมือเจ้าแน่ เออ
จังสี่ก็มีแฮง